น่นมากเลยค่ะพี่เบิร์ดขา
ครับผม
มีอะไรบ้างนะเรื่องของอัลบั้มก่อน
วันนี้เริ่มอัลบั้มก่อนนะครับอัลบั้มก็คืออยากจะบอกทุกคนให้ทราบว่าช่วงโควิดนั้น 2-3 ปีที่ไม่ได้เจอกันนั้นเราไม่ได้หยุดกันเลยนะครับเราก็ แอบทำกัน แอบทำความสุขกันแล้วรอวันที่ พี่โคเขาไปแล้ว แล้วเราจะได้มาสนุกกันร่วมกัน อันแรกนะครับเป็นอัลบั้ม ซึ่งก็ปล่อยออกมาทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลงออกมานะครับแต่คราวนี้เป็นอัลบั้มเลยนะครับไม่ได้เป็นซิงเกิลนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็จะมีอัลบั้มออกมาในทุกๆเดือนจะมีข่าวคราวทางด้านโซเชียลเพราะว่ามีเดียก็เปลี่ยนไปหมดแล้วเราก็ได้เปลี่ยนไปอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าให้หูไวตาไวกันไว้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยน้องๆอยู่ที่ไหนพี่เบิร์ดจะอยู่ที่นั่น ถามตัวเองได้เลยว่าตัวนี้มีพี่เบิร์ดไหมวะตัวนี้มีพี่เบิร์ดไหมคะตัวนี้พี่เบิร์ดถามกันเองได้เห็นพี่เบิร์ดยังได้เห็นพี่เบิร์ดยังอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพี่เบิร์ดจะไปในทุกๆที่ที่มีน้องๆแล้วก็ พวกเราทุกคนอยู่กันครับอันที่สองก็คือ คอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตก็จะเกิดขึ้น ก็ถึงเวลาแล้วที่คนไทยของเราพวกเราทุกคน จะมีคอนเสิร์ตจะได้สนุกจะได้ร่วมสนุกกันเพราะว่าเราผ่านเรื่องราวต่างๆที่ต้องใช้ทั้งความรู้สึกทั้งความอดทนทั้งความเข้าใจมากมายเหลือเกิน ทั้งเอาเงินเก่าๆมาใช้ด้วยนะครับแล้วก็มันต้องเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เราต้องเข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเองเข้าใจมนุษย์โลกด้วยเข้าใจโรคร้ายด้วยนะครับแต่พอถึงวันเวลาที่เราจะมีความสุขกันแล้วมันถึงเป็นหน้าที่ของเบิร์ดแล้วเดี๋ยวเบิร์ดจะจัดการเอง กับความสุขของทุกคนเบิร์ดจะ อาจจะคืนให้ไม่ครบแต่ว่าจะพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับคอนเสิร์ตคราวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษ อีกอย่างหนึ่งก็คือ พระเอกของคอนเสิร์ตก็คือ การฟังของพวกเราทุกคนครับเราจะได้ฟังเสียงดนตรีสดๆเราจะได้ยินเสียงร้องสดๆเราจะได้ยินเสียงคอรัสสดๆมันจะเพราะมากมันจะอื้ออึงและไม่ใช่ว่าจะมีแค่คอนเสิร์ตนี้จะมีคอนเสิร์ต เป็นแค่คอนเสิร์ตเพลงช้าไม่ใช่ครับ no no ละ no no ต้องเตรียมนะครับอย่าใส่ส้นสูงมาเด็ดขาดนะครับเพราะมันต้องกระโดดกันนะครับและคราวนี้เนี่ยไม่ยั้งแน่นอนครับ ถึงจะเป็น singing number two singing ครั้งแรกเราจับเวลาครั้งที่สองเนี่ย มัน มาจาก เราคิดกันว่าพวกเราเติบโตมาจากเพลงของพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเองก็เติบโตมาจากเพลงของพี่เบิร์ดเช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้ทุกคน ลองกลับไปฟังนะครับว่า เรา Lifetime Soundtrack ของเรา เพลงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอ่ะช่วงไหนบ้างที่แบบว่ามันจี๊ดจนจี๊ดจนจี๊ดเรามากเลยอ๋อพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ 10 โมงเช้า Early พี่เบิร์ดนะครับตอนเช้านะครับ Early เข้ามาเลยนะครับมาจองบัตรกันและถ้าเผื่อว่าใครจองในช่วงพรุ่งนี้เช้า 10 โมงเช้าเนี่ย จะได้ของขวัญ เป็นเทปคาสเซ็ตแต่ข้างในไม่ใช่คาสเซ็ตนะครับข้างในเป็น thumb ครับเป็นตัว thumb drive นะครับว่าเสียบปั๊บมาเลยครับเป็นซาวด์แทร็กของไม่ใช่เป็นซาวด์แทร็กเป็นดนตรีของ Singing Number One นะครับ นะครับ นะครับ
พี่เบิร์ดมันคันไม้คันมือขนาดไหนคะเพราะว่าเราไม่ได้
โอ้โหพี่เบิร์ดคันไปหมดเลยทั้งตัวเขาคันขยเยอะมากทั้งตัวเลยนะครับพี่เบิร์ดยังงงเลยนะครับว่าเพลงแรกของคอนเสิร์ตเนี่ย
จะร้องเพลงอะไร
ไม่ใช่ครับจะร้องหรือเปล่า มันอยากพูดครับมันอยากคุยมันอยากถามมันอยากบอกมันอยากได้ยินมันอยากได้ยินเสียงมันอยากได้ยินเสียงกรี๊ดมันอยากได้ยินเสียงความสุขของทุกคน มันอยากมากๆครับอยากให้การรอคอยกลับมาเป็น ของเราอีกครั้งหนึ่งการรอคอยและจริงและที่เราจะได้เจอกัน นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ยังมีวันนี้แล้วก็ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทำให้คนไทยปลอดภัยด้วยนะครับเราจะได้มาเจอกันแล้ว
เพลงคร่าวๆเป็นยังไงบ้างคะคือไปขนาดไหน
อะไรนะครับ
เพลงคร่าว
โอ้โหมันเต็มไปด้วยเพลงที่ น้องๆอ่ะหลายๆคนต้องอยู่ในบทเพลงเหล่านี้แน่นอน แล้วก็มีบทเพลงใหม่ในอัลบั้มนี้ แน่นอนอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีเกสอีกครับโอ้โหอยากพูดครับ ต้องพูดใช่ไหมมันเซอร์ไพรส์ถ้าไม่พูดกันถ้าพูดเอาเป็นว่าเป็นเพศผู้หมดนะ ไม่มีครับไม่มีตัวเมียอะไรครับมีแต่ตัวผู้
พี่เบิร์ดคะแฟนๆนอกจากใส่ผ้าใบแล้วต้องเตรียมใจไปขนาดไหนเพราะเขาคงคิดถึงพี่เบิร์ดมาก
คือแฟนๆที่จะมาคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดครั้งนี้นะครับ แค่เตรียมใจมามีความสุขพอนะครับใส่รองเท้าผ้าใบแต่งตัวสบายๆไม่ต้องสวยเลิศหรูโดดเด่นเป็นเงางามไม่ต้องอะไรเลยนะครับมาแค่ซักๆมาก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาจัดการเองเดี๋ยวมาทำให้ทุกคนมีความสุขกลับบ้านแล้วสวยเลยปิ๊งขึ้นมาทันทีเลย
ๆแต่ว่าที่ช่วงที่โควิดอะไรเงี้ยพี่เบิร์ดก็ฝึกซ้อมเต้นอะไรอยู่ตลอดเวลา
ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากสำหรับพวกเราชาว artist นะครับเพราะว่าเราต้องมองให้เป็นบวกไว้ก่อนคือเราเอาวันเวลาที่เราไม่สามารถจะทำอะไรได้เนี่ยมาคิดครับลองคิดแล้วก็มาทำอะไรที่เราสามารถจะทำให้มันผิดน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นก็คือการ ดีไซน์โชว์ดีไซน์เพลงแล้วก็ดีไซน์ท่าเต้นแล้วก็เต้นแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองว่าให้มันดูดีไว้เฮ้ยดูดียังวะทั้งแก้ผ้าดูเองหรือว่า ให้คนอื่นดูไม่ได้ ให้คนอื่นดูไม่ได้ครับนั่นแหละครับคือการดูแลตัวเองให้ดีให้พร้อมที่จะได้เจอทุกคนเมื่อวันเวลานั้นมาถึงคือ12พฤศจิกาเป็นต้นไปครับ
คือพี่เบิร์ดก็จะเต้นแบบ non-stop เลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เต้นแบบ non-stop เลยใช่ไหมในคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตคราวนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาเต้นนะครับมันตั้งหน้าตั้งตาร้อง แล้วก็เต้นมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเรา เอานอนแน่นอนมันเต้นเป็นลิงก็มีนะครับบางช่วงครับมันสนุกพี่เบิร์ดว่า ความหนึ่งที่จะได้ก็คือความที่เราได้พบกันอีกแล้ว ความหนึ่งที่จะได้คือความสุข ความหนึ่งที่จะได้คือการที่แบบว่าได้กลับไปแล้วพูดถึงดูนี่มันเต้นดูนี่นั่นในครอบครัวเราเอง ความสุขเหล่านี้เราหายไปกันไปนานเบิร์ดว่าเราจะช่วยกันนะครับไม่ใช่เบิร์ดคนเดียวหรือทีมงานของแกรมมี่เท่านั้นว่าคิดว่าคนดูทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นจะได้และเป็นเจ้าของความสุขนี้ได้ด้วยกันช่วยกันด้วยครับผม
ตอนนี้เริ่มซ้อมหรือยังคะ
ตอนนี้เริ่มนะครับพี่เบิร์ดร้อง คันไม่อยากบอกนะครับ เพราะว่าแต่ละเพลงแต่ละเพลงมันมีความ ยิ่งใหญ่ตระการตาของแต่ละเพลงอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการร้องในเรื่องของดนตรีเนี่ยพี่โหน่งคราวที่แล้วเนี่ย ครั้งแรกพี่โหน่งเขาก็เอาออเคสตราขึ้นมาทั้งแผงเลยใช่ไหมครับแต่คราวนี้ในการเล่าเรื่องการบอกสีของโชว์มันจะเปลี่ยนไป มันจะกลายเป็น คอนเสิร์ตที่ดีมากๆ เสียงดีมากๆ แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูเหอะ
อย่างแขกรับเชิญขอแย้งนึงว่าจะเป็น generation ไหนบ้าง
generation ของแขกรับเชิญเนี่ย ทั่วทั่วครับ
ส่วนตัวมาทุก gen
ทุก gen เลยทุก gen เลย เหมือนกับคนดูพี่เบิร์ดเลยก็คนดูพี่เบิร์ดมีทุก gen guest ของพี่เบิร์ดก็ต้องมีทุก gen เพลงของพี่เบิร์ดก็ต้องฟังได้ทุก gen เหมือนกันครับผม
พูดอย่างนี้แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
แน่นอน มองขึ้นไปเนี่ยมึงเอ้ยเป็นพวงเต็มไปหมดเลย
เกสเองตื่นเต้นขนาดไหนคะที่จะได้
guest ครับ guest ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
ใช่
guest ก็มีความสุขมากๆ guest ทุกคนของพี่เบิร์ดอะ ที่พี่เบิร์ดมีความสุขที่สุดก็คือ guest เขารักพี่เบิร์ด คนที่เราได้ทำงานกับคนที่รักกันน่ะมันมีความสุขใช่ไหมครับเพราะว่าการทำคอนเสิร์ตแต่ละครั้งมันไม่ใช่เรื่องของ แค่เต้นแค่ร้อง มันต้องมาอยู่ด้วยกัน มันต้องมีความสุขด้วยกัน มันเหนื่อยมันหนักมาก และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องกลับบ้านไปแล้วไปซ้อมมันเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาตื่นเต้นมากที่เขาจะได้มาอยู่รวมกันนะครับ ครับผม
พี่เปิ้ลย้อนกลับไปถึงเรื่องอัลบั้ม กับอัลบั้มนี้คือตั้งใจจะออกภายในปีนี้เพราะว่าเป็น22ด้วย
อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของฝ่ายครีเอทีฟหรือฝ่ายพี่เล็กเขาเป็นคนคิด พี่เบิร์ดมีหน้าที่ร้อง พี่เบิร์ดมีหน้าที่ ฟังยังไงวะ ให้มันเป็นเขาที่เขาพูดว่าอ๋ออันนี้ที่นี่ที่รอพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดก็ไม่เคยไปไหนนี่หว่าอะไรอย่างนี้มากกว่าครับพี่เบิร์ดจะศึกษาการร้องของตัวเองว่าตรงไหนที่เป็นที่ชอบของแต่ละคน ตรงไหนที่มันปุ๊บป้าตรงไหนที่มันฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ การทำการบ้านของพี่เบิร์ดนั้นทำทุกวัน เพราะว่าพี่เบิร์ดใช้ backing track ตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มปัจจุบัน ในวันแรกที่พี่เบิร์ดเป็นนักร้อง วันแรกที่พี่เต๋อคุมพี่เบิร์ดร้องพี่เบิร์ดก็ได้ฟัง และเอามาเปรียบเทียบกันในวันนี้ว่าทำไมวันนั้นพี่เต๋อให้ร้องแบบนี้ทำไมวันนี้เสียงเราเป็นอย่างนี้ เพราะว่าผ่านการใช้งานไหมอันนี้เราพักมาแล้ว แต่ว่าเราพักเราก็ไม่พักจริง เพราะว่าเราร้องวันละคอนเสิร์ต ทุกวันเลยครับ ทุกวัน ออกกำลังกายด้วยร้องมาด้วยเต้นด้วยครับ
อย่างเพลงนะครับบางทีของพี่เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างในหลาย ๆ เพลง ที่มีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยกับการร่วมงานกับหลายๆคน
ใช่ครับการร่วมงานกับน้องๆหลายๆคน ที่ว่าตื่นเต้นมากเพราะว่า คือน้องๆแต่ละคนนะเป็นมือฉมังของวงการทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ให้เกียรติพี่เบิร์ดมากมาย บางคนก็ทั้งเขียน เนื้อร้องทั้งเขียนเพลงด้วยเขียนทำนองด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับพี่เบิร์ดในห้องอัดด้วยแล้วก็บางคนก็ไปเล่น MV ด้วยกันเลยครับ มีความสุขมากๆครับได้ ไม่ว่าไม่ใช่แค่ตัว artist นะครับที่เป็น young generation นะครับทีมงานใหม่ๆของพี่เบิร์ดทุกๆคนเนี่ยพี่เบิร์ดขอบคุณมากๆที่มีพี่เบิร์ด แล้วก็ทำให้พี่เบิร์ดได้ร่วมงานด้วยกับความคิดใหม่ๆของน้องๆแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
การร่วมงานกับ New Generation ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะมันดึงตัวเขาออกมาให้เห็นความใหม่ยังไงบ้าง
ความใหม่คือ เราจะได้เห็นว่า media ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ media ของเราเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนไปตาม media ของเราโลกมันหมุนยังไงเราก็ต้องหมุนไปอย่างนั้นแต่ใครล่ะจะพาเราไปก็น้องๆพวกนี้แหละครับเราก็ open บอกมาเลยให้พี่ทำอะไร พี่ทำเป็นหมดเลยนะ น้องๆเชื่อไหมว่าพี่เบิร์ดทำเป็นไม่เชื่อไม่เชื่อก็บอกมาสิพี่เบิร์ดทำอะไรแล้วแป๊บเดียวมันก็เสร็จแป๊บเดียวมันก็เสร็จพี่เบิร์ดทำงานปรากฏว่าพี่เบิร์ดทำเสร็จก่อนเวลาทุกครั้งเลย แล้วแบบมันสร้างความภาคภูมิใจให้น้องๆเขามันสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวพี่ครับ สร้างความทรงจำที่ดีให้แก่พวกเรา
ก็พร้อมที่จะเปิดรับกับความคิดใหม่ๆของศิลปินรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ความคิดใหม่ๆของอันนั้นมันเป็นความคิดส่วนตัวของเขาเราไม่สามารถที่จะไป ของ artist ใช่ไหมครับอันนั้นเป็นเรื่องของเขาเลยครับเพราะว่า พี่อยู่ตรงนี้มานานแล้วแล้วก็พี่ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่ามันคืออะไรนะครับ มันคืออะไร ก็แล้วแต่น้องเขาจะเลือกว่าน้องเขาเก่งกันแล้วทุกคนน้องเขาจะเลือกว่าเขาอยากเป็นอย่างเงี้ยเขาอยากเป็นอย่างนั้นเขาอยากเป็นอย่างพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยครับ
อัลบั้มนี้เป็นอีกบันทึกความทรงจำในอีกยุคหนึ่ง พี่เบิร์ดรู้สึกยังไงบ้างที่แบบอยู่ทุกช่วงเวลาของทุกคนนะคะ
ความจริงแล้วเนี่ยพี่เบิร์ดไม่อยากเรียกดนตรี ไม่อยากแบ่งแยกดนตรีเลยเพราะพี่เบิร์ดคิดว่าดนตรีก็คือดนตรีไม่มียุคไม่มีสมัยเลยนะพี่เบิร์ดไม่เคยตัวพี่เบิร์ดไม่เคยแบ่งแยกดนตรีเลยว่าเป็นคน80 90หรืออะไรอะไรยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ตรงไหนคือถ้าดนตรีมากูร้องอย่างเงี้ยครับพอดนตรีจบปั๊บกองรัวปั๊บกลับบ้านอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคิดว่าการร่วมงานกันสำคัญที่สุดนะครับว่าการร่วมงานกันน้องไปรู้อะไรมาน้องไปเรียนอะไรมาน้องไปได้ยินอะไรมาเพราะโลกมันหมุนนะครับเราไม่ได้หมุนไปกับโลกแต่ว่าน้องๆอ่ะยังหมุนอยู่เลยเราก็ฟังน้องๆพูดไปไอ้นี่แอบ
หนูชอบเพลงลำไยลองกอง
ใช่ไหมครับน่ารักเนอะ
เอาชื่อเพลงมาทำเพลงเอ้ยเอาชื่อ ลไม้นะคะชื่อเพลงเอามา
คือมันไม่ใช่แค่ผลไม้ครับมันเป็นความสวยงามของความรักของพี่เบิร์ดว่านะการที่เบิร์ดร้องเพลงเนี่ยแค่พูดถึงพี่เบิร์ดก็ยิ้มแล้วเห็นไหมเพราะว่า มันคือความรักมันคือ สิ่งที่สวยงามจริงๆอ่ะแม้กระทั่ง รักกันไปแล้ว ยังทำอะไรเปิ่นๆได้โดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยครับอย่างกินน้ำก็กินทั้งมาร์กอะไร อย่าง มันเผารูตัวนัวซะจนกระทั่งไม่รู้ว่าเป็นลำไยหรือลองกองหรือว่าเป็นยาสระผมหรือเป็นยาสีฟันอย่างนี้ครับ ขนาดทางขึ้นลงยังทางลงทางขึ้นยังขึ้นทางลงอย่างเงี้ยครับ มันน่ารักครับอัลบั้มนี้น่ารักจริงๆอย่างที่ทุกคนได้ยินกันแล้ววันนี้นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ยินก็ขอให้ไปได้ยินพรุ่งนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่พวกเราจะได้ยินกันครบทั้งอัลบั้มเลยนะครับ ครับผม
ค่ะขออนุญาตถามถึงการร่วมงานกับ Generation ชั้นครูบ้างอย่างครูสลาอย่างเงี้ยค่ะที่มาในงานเพลงแต่งเพลงให้เป็นไงบ้าง
พี่เป็นแฟนของครูสลาเลยนะครับเพราะครูสลาก็เคยไปบ้านพี่เลยนะครับเพราะพี่เล็กเนี่ยเคยพาครูสลาไปทานข้าวที่บ้านพี่แล้วก็ไปนั่งคุยกันแล้วพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นศึกวันดวลเพลงด้วยพี่เบิร์ดดูหมดเลยทุกๆอย่างว่าเป็นไงแล้วพี่เบิร์ดยังชอบคำว่าต้นทุนของอาจารย์เลยว่าโอ้โหต้นทุนคนนี้มาอย่างนี้ต้นทุนนั่งรอไว้เฮ้ยต้นทุนมาเฮ้ยต้นทุนมาแล้วเว้ยอย่างเงี้ยครับในที่สุดเราก็รู้ว่าพี่เล็กบอกเบิร์ดอาจารย์สลาเนี่ย ให้มาคำหนึ่งคำฟอนทั้งน้ำตา โอ้โหมันได้มากเลยครับแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องถอด ส้นสูงเลยผ้าใบเอาออกมาใส่กันเลยเพราะเพลงนี้เลยครับ สนุกมากครับคือไม่น่าคิดว่าไม่น่าจะเชื่อว่า เพลงของ คุณครูสลาจะเป็นเพลงที่เราจะแดนซ์กัน จับกันได้ขนาดนี้ครับมันไม่ใช่แดนซ์ใช่มันฟ้อนด้วยมันเต้นด้วยมันร้องด้วยมันโอ้ไม่เอาไม่พูดเว้ย
พี่เบิร์ดค่ะเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้ค่ะขายบัตรแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ต
พรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะครับ 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ 10 โมงเช้า early พี่เบิร์ดนะครับ รีบรีบรีบกันแล้วก็เห็นเมื่อกี้ที่พี่เต้ก็บอกว่าหลังเที่ยงคืนที่
หลังเที่ยงคืนฟังเพลงได้ทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ไหมครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็ รีบรีบบริหารนิ้วซะเดี๋ยวจะกดไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาเปิดแค่ หนึ่งรอบเท่านั้นเองสำหรับ Early Bird และรอบต่อไปเบิร์ดไม่รู้ว่ายังไง <laughs> มันไม่มีรอบเดียวแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ Take care นะครับสวัสดีครับ